คันนี้เปิดอยู่ที่ เก้าแสนค่ะ
เปิดราคาได้เลยหนึ่งท่าน
ขอบคุณมากค่ะเก้าแสนสองพันราคาไปที่ลานประมูลสี่พัน สี่พันแล้วค่ะยังสลับบินมาแล้วคุณลูกค้าขา Fortuner ราคาไปเท่าไหร่คุณลูกค้ากดให้ถึงค่ะไปต่อเลยค่ะคุณลูกค้าขาเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกราคาไปแล้วสับได้เก้าหนึ่งแปดสองศูนย์ค่ะเก้าสองศูนย์ล้านสับไปได้คุณลูกค้า Fortuner ยังซื้อได้ราคาวิ่งอยู่แล้วคุณลูกค้ากดเถอะค่ะมีมากกว่านี้เชิญต่อได้คุณลูกค้าขาไปเลยค่ะแข่งขันราคาได้เลยคุณลูกค้าขาแข่งขันราคาได้เลยมีมากกว่านี้เชิญได้คุณลูกค้าขา Fortuner สีขาวดำ two-tone คันนี้วิ่งได้วิ่งเลยคุณลูกค้าไม่อยากให้พลาดโอกาสการซื้อค่ะถ้าซื้อได้ต้องรีบกดเลยนะคะตอนนี้แข่งขันราคาไปแล้วคุณลูกค้าตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขวันที่เราซื้อต่อยกได้เลยนะตอนนี้ไปแล้วค่ะที่เก้าเจ็ดสองมากนี้ชนะค่ะเก้าเจ็ดสองล้านซื้อต่อได้มากนี้ชนะค่ะเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกราคาไปแล้วซื้อต่อได้มากนี้ชนะค่ะเก้าเจ็ดหกแล้วค่ะเจ็ดแปดแล้วค่ะแปดศูนย์ที่ลานค่ะเก้าแปดศูนย์ลานประมูลแล้วค่ะเก้าแปดศูนย์ลานประมูลแล้วค่ะกดราคาให้หน่อยนะคะเก้าแปดศูนย์ราคาที่ลานประมูลค่ะเก้าแปดศูนย์แปดสองที่ลานค่ะเก้าแปดสองแปดสี่ลานซื้อต่อได้เก้าแปดหกแปดแปดแล้วค่ะซื้อต่อได้เก้าแปดเก้าศูนย์แล้วค่ะเก้าเก้าศูนย์เก้าสองแล้วค่ะซื้อต่อได้มากนี้ชนะค่ะหนึ่งล้านไปเลยคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะราคาจะต้องรวมค่าแล้วรวมแล้วก็ตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขนะคุณลูกค้าค่ะหนึ่งล้านสองหมื่นสามหมื่นแล้วค่ะหนึ่งล้านสามหมื่นบาทซื้อต่อไปได้มากในชนะค่ะหนึ่งล้านสามหมื่นสี่หมื่นที่ลานค่ะหนึ่งล้านสี่หมื่นนำประมูลซื้อต่อมาเลยค่ะยังสลับบิดรวมๆเลยคุณลูกค้ายังสลับไปต่อได้ค่ะหนึ่งล้านสี่หมื่นบาทนำประมูลซื้อต่อมาเลยค่ะหนึ่งล้านสี่หมื่นบาทหนึ่งล้านสี่หมื่นบาทนับหนึ่งหนึ่งล้านห้าหมื่นห้าหมื่นออนไลน์ค่ะล้านห้าหมื่นบาทหกหมื่นล้านค่ะหนึ่งล้านหกหมื่นบาทหนึ่งล้านหกหมื่นบาทนับหนึ่งหนึ่งล้านหกหมื่นบาทนับสองหนึ่งล้านหกหมื่นออนไลน์ค่ะซื้อต่อไหมครับต่อยกได้ไม่ได้มากนี้ชนะค่ะหนึ่งล้านหกหมื่นออนไลน์หมายเลขสามศูนย์ห้าเก้าสองที่ต่อมาเลยนะยังสลับบิดต่อได้ค่ะตอนนี้อยู่ล้านหกหมื่นออนไลน์หมายเลขสามแสนห้าเก้าสองหนึ่งล้านหกหมื่นบาทนับ
เปลี่ยนครับ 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 นับหนึ่งออนไลน์ นับหนึ่งครับ นับสองครับ
สามไหนค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหนึ่งล้านหกหมื่นบาทคุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์ห้าเก้าสอง ครับป้ายหมายเลข สามศูนย์ห้าเก้าสอง ไปหนึ่งล้านหกหมื่นบาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะครับมาชม